วรพลนวลผกา
วรพลนวลผกาน็อตตี้นักร้องเพลงกลางคืนจากร้อยเอ็ดที่เดินตามความฝันด้วยการร้องเพลงคาราบาวมาประกวดแล้วหลายครั้งฉายาแพ้กริดพิชิตรางวัล
คุณวรพลมาจากที่ไหนฮะ
เป็นคนร้อยเอ็ดมาจากขอนแก่นครับ
เป็นคน
ร้อยเอ็ดมาจาก
เป็นคนร้อยเอ็ด
แต่มาจากขอนแก่น
ขอนแก่นนะ
ทำไมพี่น่ารักจังเลย
คิดเหมือนกันน่ะแต่พี่ไม่กล้าพูด
มีหน้าที่ร้องร้องไปอย่าแซวพิธีกรเดี๋ยวมีเรื่องกับพี่ขอร้องร้องไป
ก็ผมขอแซวหน่อยไม่ได้
อย่าแซวเลยอย่าแซวเลย เฮ้ย
มา มา คุณวรพล
มากินอะไรมาทำไมดุจังคน
เตรียมเพลงอะไรมาครับ
แร้งคอยครับ
คุณจะเอาย่ามนี่ร้องด้วยป่ะ
กระเป๋านี่กระเป๋าหลุยเหรอครับพี่นกพี่
เป๋าหลุยฮะหลุยหลุยใช่ไหม
หลุยปุ๋ยครับผม
เป๋าปุ๋ย มาดูมีสไตล์อันนี้ด้วยฮะไม่ได้ใช้เหรอ
เอาฝากด้วยมีฝากอะไรไหมฮะ
ฝากหัวใจไว้ได้ไหม
เฮ้ย
ที่โตข้างคุกไหมครับทำไมโหดจังเลย
อย่า
โต
ทีมอย่าไปสะพายเผื่อเขามีของมีเสน่ห์มาเนี่ย
พี่ฝากด้วย
คุณวรพลเพลงแร้งคอย
หน้าที่แห่งนี้เคยมีแรงคอย เฝ้าจับจ้องมองผู้คนล้มหาย คือผู้เดินทางร้อนแรมสัญจร จะข้ามป่าเขาดงพญาไฟ อันมีสายน้ำทอดยาวสุดตา มีทิวเทือกผาท้าทายแดดลม นุ่งห่มพื้นฟ้าทุ่งนาแก่งคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ต้องที่มีแรงเฝ้าคอยเฝ้าคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ตรงที่มีแรงเฝ้าคอยเฝ้าคอย นาที่สายฝนกระทบหน้าผา แววสกุณาบินมาร้องเพลง ขับกล่อมกันเองชีวิตพงไพร ใครเล่าเข้าใจ ชีวิตมันเล ช่างเหมือนสายน้ำทอดยาวสุดตา มีทิวเทือกผาท้าทายแดดลม นุ่งห่มพื้นฟ้าทุ่งนาแก่งคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ตรงที่แรงเฝ้าคอย เฝ้า คอย
อย่าเพิ่งเข้าไป อย่าเพิ่งเข้าไปนะดูก่อน ว่าวิญญาณมันยังอยู่ปกติหรือเปล่าอย่าเพิ่งเข้าไป เอาของไปคืนมันด้วย
นี่ โอ้โห ทุกคนสามารถดีไซน์การร้องได้เองและก็สัดส่วนของดนตรีได้เองนี่เป็นความอิสระ ของการประกวดบทเพลงที่เป็นมนต์ขลังและตำนานของประเทศไทยเราก็คือเพลงคาราบาวฮะเช่นเดียวกับบุคคลต่อไปนี้เป็นตำนานของวง คาราเมลฮะ
ตำนานนี่คือว่าเขาได้จากพวกเราไปแล้ว
ยัง
อยู่ดิ
ป๋าเป็นไงฮะ
ชื่นชมคำในการที่ว่าไม่ดูหุ่นสังขารเลยแสดง มัน แต่เรื่องการร้องนี่ผมคิดว่ามันใช้ได้อยู่แล้วนะ เอาให้อาจารย์อ้วนดีกว่า
อ้วนเป็นไงครับ
ไอตอนหลังตอนนี้มันพีคสูงเนี่ยมันน่าจะมาเร็วกว่านี้นิดเดียว
คือมันหน่วงไป
ใช่ครับมันน้อยไป
แกะอ๋อ
มัน
เล่นมากเลยอ้วนเล่นมาก
เล่นมากเกินไปใช่เห็นไหม
ไม่รูปร่างเขาไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยนะป๋า สุดยอดค่ะพี่
พ่อครับเป็นไงครับ
โอ้โห ลีลาเกินตัว แต่ว่าการร้องนั้นน่ะอักขระ ผิดเพี้ยนไปบ้างเล็กน้อยลูกเช่นอย่างแรงกาเนี่ย อีแรงไปร้องอีแรงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผิดเพี้ยนไปนิดหน่อยนะครับแต่วันนี้อารมณ์เพลงซุ้มเสียง หนูก็ทำได้ดีครับก็ขอให้
โชคดี
เอาละฮะพี่ดุกครับ
ก็ ตัดไม้ข่มนาม เอาท่าเท่มาก่อนเลย แบบที่อาไวโพสว่าคือ คุณน็อตเนี่ยอักขระหายไปหน่อย อย่างพงไพรอะไรเงี้ยน็อตออกมาพงไพรมันเหมือนเราร้องไม่ชัด แต่อย่างอื่นดีหมดครับ ขอชมเชยคุณน็อตครับ ทำการบ้านมาดีมากครับ
ยอดครับ
ครับ ดีครับร้องดีแล้วก็อารมณ์ เป็นศิลปินดี ก็ที่พี่ๆก็ว่านะฮะพี่ๆก็แนะนำเราต้องแก้ไขนะครับ
ขอบคุณมาก
โชคดีนะครับ
ถ้าเข้ารอบก็มีโอกาสแก้ไข แต่ถ้าไม่เข้ารอบจะฝากอะไรไปถึงเพื่อนๆทางบ้านไหมครับ
ฝากเชียร์คนที่เข้ารอบด้วยแล้วกันนะครับผม และหวังว่า จะได้เชียร์ผม ในรอบต่อไปนะครับ
เราก็หวังว่า